ช่วงที่น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
ทุกคนล้วนมีความฝันและเลือกที่จะเดินตามเส้นทางที่เขาเลือก ก็ไม่ต่างกับหนุ่มคนนี้ที่แม้จะเติบโตมาในเส้นทางสายสื่อสารมวลชน ทั้งผ่านงานมาแล้วมากมาย ทั้งนักข่าว จัดรายการ และเป็นพิธีกร แต่เขาก็เลือกที่จะเดินตามความฝันด้วยใจที่รักและหลงไหลในหมอลำ เลยเลือกก้าวสู่เส้นทางนี้อย่างเต็มตัว ไปพูดคุยกับศราวุธ ศรีชนะในช่วงตอแมลงวัน
พุทธศักราชล้ำสมัยใหม่ไทยเจริญบ่มีเดินทนทุกดังสมัยข้าวกี มีรถยนต์กลล่อเหือหอเห็นเมฆแม่นสิลอยลองน้ำก็คือดามดังกันพ่อแม่เอ้ย แม่นภูเขาซอสั้น สูงกันเพียงใด ก็ยังมีแสงไฟส่องไปจนใสแจ้ง ก็ยังแปลงทางขึ้นบ่คือเดิมดาเก่า มีสลิงและกระเช้าเอาคนขึ้นไปเที่ยวผู้ คนหลายรอบลู่ หยาดแย่งชิงกันบางพอหันลงดินกลลงไปทางใต้ พ่อปันให้ปันหมอเจ้าไปทางใต้ลาง สร้างเป็นห้องใต้พื้นบ่มีหูบอนพ่อ จากเม่นอย่างกะดอธรรมชาติแนวมนุษย์บ่มีสุดดอกใจคนโลดบ่พอเพียงใด มีเท่อใดก็ยังขัวหาบ่หยุดหย่อน หอมเข้ามาเด้อพี่น้องทางมองปองพระธรรม องค์พระพุทธเลิศล้ำพระธรรมเพิ่นมีปงองค์พระสงฆ์เพิ่นมีสอนเทศนาเอาไว้ ใจพ่อเพียงพ่อใดพ่อกินพ่ออยู่เจ้าภาพเพิ่นจังได้ฮู้มีสร้างแต่งบุญพ่อแม่เอ้ย ขอขอบคุณพี่น้องเจ้าภาพใหญ่ผู้ใจหาญได้จัดงานเอาผมคณะลำคืนนี้ มีบุญมีงานให้ ปั่นใจเอิ้นมาซอย ผมสิคอยรับใส่ ประคุณท่านผู้ฟัง พี่น้องเอิญ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีโดมี่
ับ
สวัสดีครับ
ค่
น้อง
สวัสดี
ะ
โดมศรี
ครับ
ค่ะ
ชนะนะครับ
ใช่ครับส
ศราวุธ
นี่น้องโดมศราวุธ
ราวุธ
ศรีชนะ
ศรีชนะนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
วันนี้มาแพรวๆมากๆ
อ๋อ <laughs> อันนี้คือแบบธรรมดามากไม่ได้จัดแต่คือจริงๆในวงเนี่ยเขาก็จะมีแบบอลังการกว่านี้มากเลย
ครับ
อุ้ยตาย
นี่เป็นชุดที่ซอฟต์ๆ
นี่
อันนี้เป็น
แล้วนะ
ถ้าโดมี่มาแบบอลังการ
soft มาก
เราสองคนจะมองไม่เห็นอะไรในจอเลย
<laughs> คือไม่ใช่อันนี้คือปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาเล่นในวงใช่ไหมครับอย่าง
ครับ
ค่ะ
เป็นตัวที่เป็นตัวเด่นตัวพระอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบชุดแบบอลังการมาก
เออ
อ่า
อย่างนี้ถ้าเกิดชุดแบบนี้บทอะไรคะ
นี่ฮะ
อันนี้ก็จะแบบเหมือนประมาณว่าผู้ออกฉากเป็นตัวประกอบหรือว่าเป็นแบบอำมาตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋
ครับ
ก็จะมีเหมือนประมาณว่าให้ฉากมันดูยิ่งใหญ่ให้ฉากที่แบบเราแสดงอ่ะมันดูอลังการมันดูยิ่งใหญ่
อ ค่ะ
อะไรเงี้ยเหมือนสมมติว่าเป็นเมืองเมืองนึงอะไรเงี้ยก็จะมีเสนาอำมาตย์มี
ครับ
อืม
ทุกคนก็จะมีชั้น
มีตำแหน่งมีตำแหน่ง
บัตรบรรดาศักดิ์ของตัวเองใช่
เครื่องแต่ง
ค่ะ
ใช่
กายก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะฮะ
ใช่แล้วก็ระดับการนั่งก็จะแตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ย
นี่
เออ
ครับ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านน่าจะจำน้องโดมศราวุธได้แน่นอนนะครับอดีตนักข่าวของเนชั่นที่ตอนนี้มาร่วมกับคณะหมอลำรัตนศิลป์ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับรัตนศิลป์อินตราทยราชครับ
ค่ะ
ก็เป็นหมอลำที่หลายๆคนก็รู้จักนะถ้าเป็นภาคอีสานเขาก็จะรู้จักหมอลำวงนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ นี่ดังอยู่
อืมตอนนี้เรารับบทอะไรอยู่ในวงบ้าง
ตอนนี้ก็เป็นอำมาตย์ครับเป็นเสนาบดีในตัวฉากของพระเจ้า
ค่ะ
พ่อของพ่อเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับของกษัตริย์อยู่อีกเมืองหนึ่งชื่อเป็นเมืองโกสัมพีซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยของรัตนศิลป์อินตาทยราชของเราเนี่ย
อืม
ครับ
คือ แสดงในเรื่องลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นนะครับลำเรื่องเทพประทานพรก็จะเรื่องเกี่ยวกับเทพอะไรอย่างเงี้ยมียักษ์มีกษัตริย์เมืองโน้นเมืองนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งต่อไปมันจะอยู่เมืองโกสัมพี
ค่ะ อืม ค่ะถ้าพี่โมอยากเป็นเทพนี่ไปกับโดมี่เลยได้ไหมคะ
ให้น้องโดมเล่าก่อนดีกว่า
<laughs> จริงๆก็ได้นะก็จะมีแบบว่าอาจจะมีเทพมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้น้องโดมเล่าหน่อยว่าจุดเปลี่ยนของเราอยู่ตรงไหนฮะคือจากนักข่าวเนี่ยถ้าไปเป็นอาชีพอื่นๆเนี่ยยังพอเข้าใจได้แต่จากนักข่าวเป็นหมอลำอ่ะ
อืม ค่ะ แต่นี่มาเป็นหมอลำ
<laughs> ก็
ดูห่างไกลกันมาก
คือจริงๆเนี่ยด้วยตัวผมเองเป็นคนอีสาน
เออ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วผมรักในศิลปะการแสดงแขนงนี้มากคือเมื่อก่อนเนี่ยคือที่ผมร้องเนี่ยก็ฝึกไม่ถามว่าฝึกนานไหมก็ฝึกด้วยตัวเองดูจาก
อืม
YouTube ดูจากคลิปของหมอลำจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาฝึกร้องเองใส่
ครับ
อืม
ทำนองเองอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในห้องอยู่ในที่ทำงานไปทำ
อยู่ในห้อง ใช่
จริงๆ
ข่าว
ใช่
อยู่ในที่ทำงาน
เมื่อก่อนนี้แบบว่าพี่ปาล์มก็จะรู้ว่าแบบ
แล้ว
<laughs> คือร้องแบบตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ๆชีก็ร้องหมอลำอะไรของชีขึ้นมา
ถามว่าเสียงดีไหมก็ไม่ได้เสียงดีอะไรมากมายแต่ว่าคือใจรักจริงๆ
เออ
ไปไม่ได้ใจรักแล้วก็ถามว่าจุดเปลี่ยนที่ทำไมจากนักข่าวจากทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราต้องมาเป็นหมอลำเ
ค่ะ
ครับ
พราะว่าผมในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่เนาะก็อยากจะสืบสานแล้วก็อนุรักษ์ศิลปะแขนงนี้เอาไว้ก็คือหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นเนี่ยเป็นการแสดงพื้นบ้านของภาคอีสานจริงๆคือเป็นมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วซึ่งตอนนี้มันมีการประยุกต์ใหม่ก็คือว่ามีแทรกคอนเสิร์ตอะไรเข้าไปช่วงแรกๆใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็คือหลังเที่ยงคืนไปเนี่ยก็จะมีการแสดงลำเรื่องต่อกรอะไรเงี้ยก็จะเป็นหมอลำลักษณะนี้
อืม ครับ
อืม
ซึ่งผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่มันสวยงามมากคือครั้งหนึ่งเนี่ยบอกกับตัวเองว่าเอ้ยฉันอยากจะใส่ชุดเพชร
อ๋อ
ฉันอยากจะใส่หัวแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใหญ่ๆ
ใช่คือเหมือนประมาณว่า <laughs> คือเรารอโอกาสที่จะแบบพร้อม เมื่อไหร่ที่เราพร้อมฉันต้องไปแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นที่เราเริ่มรู้ตัวว่าเราชอบหมอลำเนี่ยอายุประมาณกี่ขวบกี่ปี
อ๋ออายุตอนนั้นก็อยู่ประมาณสักป.5
ป
โอ้
ป .4 ป
.5 ก็ประมาณ10
โฮ
.5
ขวบ11 ขวบ
เออ
ใช่คือ
9 ขวบ10 ขวบเองนะ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับก็คือรักเลยแบบว่าดูจากอินเทอร์เน็ตเมื่อก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับแล้วก็หมู่บ้านที่ผมอยู่มันก็ต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เออ
เขาก็จะมีการมีบุญบ้านมีอะไรเขาจะมีหมอลำไปแล้วก็แบบเราก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยคือหลังจากนั้นมันก็พอมาอยู่กรุงเทพพอมาเรียนอะไรเงี้ยก็ไม่เคยได้ดูหมอลำไม่ได้เคยได้ดูหน้าเวทีหมอลำเลยก็ติดตามทางอินเทอร์เน็ตทาง
ครับ อ๋อ
YouTube ทางเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
ครับแต่ว่าพอจุดเราต้องตัดสินใจแล้วเอาล่ะนะลาออกจากมนุษย์เงินเดือนธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะ
ม
ครับ
ค่ะ
ไปใช้ชีวิตอยู่ในคณะหมอลำปรึกษาทางบ้านบ้างไหม
อืม ปลือกก็ตอนแรก
ปลึก <chuckles> ปลึกโอเค
<laughs> ปลือกครับปลือก <laughs> ปลือกครับเพราะ
ที่บ้านว่ายังไงบ้าง
คือตอนแรกอะแม่ก็โอเคนะแม่ก็โอเคแต่ว่าพ่อไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ทำไมคะ
เออ
เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมลูกเรียนจบตั้งแบบปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำงาน
ครับ
เออ
นักข่าวอยู่ดีๆทำงานคือแบบก็อย่างเงี้ยแต่ทำไมต้องเปลี่ยนไปถึงขนาดนั้นคือทุกคนก็จะรู้ว่าหมอลำเนี่ยคือชีวิตหมอลำไม่ได้สวยงามอย่างบนหน้าเวทีจริงๆนะ
ค่ะ อืม
คือเขาก็จะมีลำบากอยู่มีเพราะว่าเราต้องเร่ร่อนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อืม
ก็ไป
เดินสายเดินสายไม่ใช่เร่ร่อน <chuckles> เดินสาย
ใช่ค่ำใส่นอนนะ <laughs> คือจริงๆต้องบอกว่าค่ำไหนนอนนั่นจริงๆนะแล้วอยู่บนรถบัสอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่รวมๆกันหลายๆคน
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ำใส่นอนนั่นคือภาษาอีสานก็คือค่ำใส่นอนนั่นเนาะค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่นอะไร
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับแล้วก็คืออย่างที่อยู่ที่กินที่หลับนอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันไม่เหมือนเดิมใช่
ไม่ได้สะดวกสบาย
ครับ
คือเราเคยอยู่แบบมันเราเคยอยู่ในห้องที่แบบมาทำงานเช้ามาทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่นี้เราต้องแบบนอนดึกๆไม่ได้นอนบางคืนแทบไม่นอนเลย
เออ นอนกลางดินกินกลางทรายไป
ใช่แต่ว่าคุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่มันน่าประทับใจที่สุดก็คือเวลาเราเห็นรอยยิ้มผู้คนหน้าเวทีเราเห็นคือเวลาเราแสดงอยู่บนเวทีเราเหมือนเป็นเทวดา
ค่ะ อ
อ๋อ
จริงๆนะคืออยู่ข้างล่างเนี่ยคือมันจะมีคำคำหนึ่งที่แบบชอบพูดกันบ่อยๆก็
ืม
คืออะไรครับ
คือว่า แบบอยู่หลังเวทีเหมือนอยู่กินอย่างหมาแต่บนอยู่เวทีเหมือนเป็นเทวดา
อ๋อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็น
เพราะว่าคนดูจะตาค้างตาโต
ใช่ คือแบบพอมีแสงไฟมีอะไรแบบอลังการขึ้นมาเนี่ยมันจะดูแบบว่าโหยเราเหมือนเทวดามากเลย
อ้าปากค้างเลยนะ
อืม
ใช่แล้วเรามีหน้าที่ให้ความสุขกับคนดูแล้ว
ครับ
ความเหนื่อยที่เราเหนื่อยมาทั้งวันเราพักผ่อนไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยพอขึ้นเวทีปุ๊บเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
เออ
แล้วเราก็แบบมันมีความสุขพอหลังลงมารู้คือถามว่ามันเหนื่อยไหมพี่เวลาเราเต้นหรือว่าเราอะไรเงี้ยมันต้องเปลี่ยนชุดเร็วมากแต่งหน้าอะไรทุกอย่างต้องเร็ว
ครับ เออ ซึ่งเราก็พยายามอธิบายเหตุผลนี้กับครอบครัวครอบครัวก็เข้าใจ
ใช่คือผมก็
ค่ะ
ตามใจเอ็งเถอะโดมอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำ
จะว่าผม อา <laughs> คือไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อนพ่อแม่ก็พอเพราะว่าจริงๆอะคือผมต้องเตรียมไว้ก่อนอยู่แล้วผมรู้อยู่แล้วว่าคือถ้าไปกับหมอลำเนี่ยด้วยเรื่องของรายได้ใช่ไหมครับอันนี้เราพูดตรงๆว่า
ครับ ยังไม่แน่ไม่นอนใช่ไหม
มันไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้ว
อืม
คือรายได้ที่เราทำงานประจำเนี่ยแน่นอนว่ามันแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่พอ
ครับ ครับ
อืมได้ทุกเดือน
ตรงนั้นปุ๊บ เราก็ไม่ได้บางเดือนก็ไม่มีงานบางวันก็มีงานแล้วก็ไม่ได้
เอออย่างหน้าฝนนี่หนักเลยเปล่าคะ
ก็หน้าฝนโอ้โฮ
หมายถึงว่างานจะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
คือ อ๋อก็ใช่ครับคือช่วงนี้ก็จะเป็นงานน้อยหน่อยงานกฐินอะไรอย่างเงี้ยอย่างธันวาอะไรเขาก็จะเริ่มเข้ามาแล้ว
อืม อืม
อืม
จากงานจะเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ประมาณมีนา
ครับ
มีนาเมษา
โอ้โฮห่างไปเยอะเหมือนกันนะ
แต่ว่าคือถามว่ามกราอะไรอย่างงี้มีไหมกุมภาอะไรอย่างเงี้ยมีครับมี
อืม แต่อาจ
ก็
ครับ
จะน้อยหน่อย
อาจจะน้อยก็เหมือนช่วงเนี้ยที่แบบงานยังเข้ามาไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
ค่ะ
แต่ถามว่างานไม่เยอะนี่คือเดือนหนึ่งก็15วันแล้วนะ
15วันนี้ครึ่งเดือนเข้าไปแล้วนะแล้วจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามาอยู่กับคณะรัตนศิลป์ได้
โอ้ โฮ
ครับ
เริ่มต้นยังไงครับ
เริ่มต้นก็ผมก็อย่างที่บอกผมดูจากอินเทอร์เน็ตหมดเลยไม่ได้มีใคร
ครับ
ค่ะ
รู้จักในวงหมอลำนั่นเลยผมก็จะติดต่อเห็นเขาประกาศบอกว่าเอ้ยรับสมัครแดนเซอร์รับสมัครนักร้องหมอลำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
ลองโทรไปสมัครดูก็ไปสมัครแล้วก็เขาก็แบบพูดเพราะมากเลยมาเลยล่ะมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ครับ
เออพูดภาษาอีสานด้วย
ใช่เขาก็จะเหมือนพี่หัวหน้าวงก็คือพี่ยาใช่ไหมครับพี่ใหญ่สุริยาแกเป็นคนที่พูดเพราะมากมาลามาอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะถามว่าเอ๊ะทำไมความรู้สึกว่าอยากจะมาเป็นหมอลำอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เออ
ผมก็บอกว่าคือจริงๆผมรักแล้วก็ผมอยากจะสืบสานศิลปะ การแสดงแขนงนี้เอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแบบถ้ามีโอกาสเนาะเราก็อยากจะแบบว่าเผยแพร่การแสดงอย่างแบบอย่างหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นเนี่ยไปสู่ต่างประเทศเพราะทุกวันมันมี
อ๋อ
YouTube มีอะไรอย่างเงี้ยมีสื่อมาช่วย
แล้วพี่ยาให้ลองทดสอบดูไหม
ค่ะ
ว่ามาทางนี้ได้หรือเปล่าพี่ยาเขาให้ลองทดสอบดูไหม
อะไรนะ ยัง
เขา
ไปถึงก็
ให้ทำอะไรบ้างวันแรก
วันแรกเหรอไปถึงวันแรกก็ซ้อมเต้น
ซ้อมเต้นก่อน
ค่ะ
ใช่ซ้อมเต้นคือหางคือทุกคนเนี่ย
เต้นหางเครื่อง ใหญ่ ๆ นี่เลยใช่ไหมคะวงใหญ่ใช่ไหม?
ใช่ใช่ใช่วงใหญ่เลยคือนักแสดงทุกคนเนี่ย
ครับ
คุณต้องเต้นเป็น คุณต้องร้องเพลงได้
อืม ไหนจังหวะแรกที่คนที่เข้าไปเริ่มต้นอยู่ในคณะหมอลำต้องเต้นเนี่ยเป็นจังหวะอะไร
อันดับเป็นอันดับละ
สอนพวกพี่หน่อย
อะไรนะครับ
สอนพวกพี่หน่อย
สอนเลย
อ๋อมันจะเป็น
เออ
<laughs> มันจะเป็น
<chuckles>
step
สเต็ปยังไงครับ
มันก็จะเป็น
ค่ะ
step แล้วแต่เพลงครับเพลงนี้ก็จะอีก step หนึ่ง step หนึ่ง
เพลงแรกที่โดมไปเลย
เออ เออ
เพลงแรกที่โดมไปรู้สึกจะเป็นเพลงได้ไม่ดีไม่ดีดีกว่ามั้ง
เอาตั้งต้นเลยนะ
เออ
ผมก็เต้นไม่ค่อยเป็น
อ้าว
<laughs> คือแบบว่าได้ไม่ดีไม่ดีดีกว่าก็จะแบบว่าอะไรวะไอ
เขาก็จะมีสเต็ปพื้นฐานของเขาใช่ไหม?
ใช่ ไม่ครับเป็นเพลง step แต่ละ step เลยมันต้องมีเพลงออกมาแล้วคือเราก็เต้นตามเพลงเลยครับเราไม่มี
เออ อืม
เออ
step ที่แบบซ้ำกัน
นับ8ไหมนับ8หรือว่านับ 16 อะไรอย่างงี้ไหม
นับ 8 ครับนับ8นับ8
นับ8เหมือนกัน
1 2 3 6
อืม
ใช่ไหมครับ
7 8แล้วก็เปลี่ยนท่าไม่ซ้ำท่าเลยคือคิดดูว่าโชว์หนึ่งมีประมาณโชว์อยู่รอบหนึ่งเนี่ยมีอยู่ประมาณ16
อ๋อ
17เพลง
ครับ
โอ้โฮ
คือท่าไม่ซ้ำกันสักเพลง
แล้วเราก็ในวันแรกที่ขึ้นเวที
โอ้โฮ
เราซ้อมนานขนาดไหนถึงได้ขึ้นเวที?
2 เดือนครับ
โอ้โฮ
เราใช้เวลาซ้อมเต้นอยู่2เดือนแล้วก็ภายใน2เดือนก็ทั้งซ้อมเต้นทั้งซ้อมรำเรื่องต่อกรนั่นแหละครับรำเรื่องต่อกรก็คือ
ค่ะร้องอะ ครบเลย
ครบเลยพอเราซ้อมฝึก step ฝึกอะไรเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันก็ถึงเวลาขึ้นเวทีใช่ไหมครับ
อืม
เราก็จะขึ้นเวทีก่อนเปิดวงก็คือก่อนที่เปิดทำการแสดงเนี่ยประมาณ2สัปดาห์
ครับ
มาให้มันชินเวทีให้แบบว่าเราบล็อกเวทีอะไรเงี้ย
อันนั้นแต่งองค์ทรงเครื่องครบอย่างงี้ยังคะ?
เปล่าครับก็มาบล็อกเวทีมาบล็อกเวทีเฉยๆว่า
ครับ
อ๋อซ้อม
ใครจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
เสมือนจริง
อ๋อ blocking เลย
ซ้อม blocking ครับเป็น
ค่ะ
blocking เวทีว่าเราจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับเพลงนี้เราจะลงมายังไงเพลงนี้จะลงไงแล้วฉากหมอลำเนี่ยก็คือว่าฉากนี้เราจะต้องนั่งยังไงคือมันจะต้องมีแบบว่าคือทุกอย่างต้องเป๊ะหมดเลย
ครับ
อืม
จะต้องดูแบบว่าอย่างเราลำเรื่องกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยลักษณะการนั่งของตัวนักแสดงเนี่ย
อืม อ๋อต้องมีท่าทางแบบกำหนดมาหมดเลยใช่ไหมครับ
มัน ต้องมีท่าทางต้องมีอารมณ์ร่วมต้องมีแบบทุกอย่างครับแล้วก็
ครับ
ระดับการนั่งก็ต้องดูด้วยนะคือถ้าใครเป็นบรรณาศักดิ์เท่าไหร่เสนาอามาตย์ก็จะ
ครับ
ข้างล่างถ้า
อ๋อ
ถัดมาอีก
สูงขึ้นมาหน่อยก็จะขึ้นข้างบน
ครับ
ถ้ากษัตริย์หน่อยก็จะนั่งบนแท่น
ค่ะ
อ๋อเอา
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ล่ะในเมื่อน้องโดมเข้ามาตำแหน่งแรกปุ๊บเนี่ยคือเป็นแดนเซอร์แล้วจากนั้นใช้เวลาอีกนานขนาดไหนกว่าจะมาแสดงเริ่มต้นเป็นบทอำมาตย์ได้
ครับ ก็คือถามว่านานไหมก็ไปพร้อมๆกันเลยครับเขาก็ถามว่าอยากจะเป็นอะไรอะไรเงี้ยเขา
ค่ะ
ครับ
ก็บอกอยากจะเป็นหมอลำ <laughs> บอกตรงเลยว่าอยากเป็นหมอลำเขาก็แบบโอเคงั้นก็ให้บทนี้แรกให้แบบขึ้น
อ๋อ
บทแรก
ออกฉากแล้วกัน
ครับ
ก็คือเป็นอำมาตย์เลย
อะไรอย่างเงี้ยแรกๆอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าคือผมยังไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านหมอลำเลยอะไรเงี้ยไอ้ที่
เออ
อืม
ไปเนี่ยคือใจรักล้วนๆเลย
เออ
ไปด้วยใจจริงๆ
แล้ว
ครับ
ถึงวันนี้จากนักข่าวจากอ่านข่าวอยู่หน้าจอทีวีพลิกตัวเองมาเป็นหมอลำแบบนี้คิดว่าตัวเองคิดผิดหรือคิดถูก
คิดว่าตัวเองคิดผิดจริงๆมันไม่ผิดนะผมมองว่าตัวเองคิดถูกเพราะไงชีวิตเราเนี่ยกาลครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ
อืม
อื้อฮือ
คือการละครั้งหนึ่งเราได้มาสัมผัสประสบการณ์อย่างเงี้ยซึ่งถามว่าคนอื่นเขาอยากทำไหมก็คงอยากจะทำนะอะไรแล้วไม่รู้เนาะแต่ว่าจริงๆผมเนี่ยมีได้ทำแล้วเรามีความสุขแล้ว
ครับ
อา
เพราะว่าเราได้ทำในสิ่งที่เรารักใช่ไหมถึงแม้มันจะเหนื่อยมันจะลำบาก
ค่ะ
อืม
แต่เมื่อเราทำแล้วเรามีความสุขอ่ะคือ มันก็ยังมีกำลังใจฮึดสู้ต่อไปอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เออแล้วในวงของเราในคณะของเราเนี่ยนะครับอายุโดยเฉลี่ยของสมาชิกนี่อายุประมาณเท่าไรกัน
อืม
คือจะบอกว่า <laughs> ผมไปตอนแรกผมก็26เนี่ยคือผม26ใช่ไหมฮะผมนึกว่าผมน่ะไม่ได้แก่มากแต่
ครับ
เออ
พอไปถึงคือทุกคนแบบ20 28อะไรอย่างนี้หมดเลย
อ๋อส่วนใหญ่แสดงว่าเขาจะเริ่มต้นมาฝึกกันเนี่ยตั้งแต่เด็กๆ
อ๋อ ตั้งแต่เด็กเลย
ใช่คือเขามาตั้งแต่แบบ15บาง
เลย
ค่ะ
คนอยู่ตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
สูงสุดเท่าไร
อ๋อ
สูงสุดเนี่ยเป็นแสดงเป็นกษัตริย์ก็อยู่ประมาณ30
ค่ะ
32
โอ
โอ้งั้น้อีกไม่นานโดมมี่จะได้เป็นกษัตริย์แล้ว
เท่านั้นเอง เออๆ
หน้าจริงๆหน้านี่เป็น
จริงๆหน้าไปแล้วไงพี่ปาล์ม
จริงๆหน้าเป็นพ่อของกษัตริย์ได้แล้ว
ขนาดนั้นเลยไหนโชว์ลูกคอให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
<laughs> ค่ะ
โอ้ยโชว์ยังไงครับลักษณะ
เออ
อ่ะ
นิดหนึ่งสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
สักบทหนึ่งอ่ะสักท่อนหนึ่งร้องสัก
สักท่อนหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
สักท่อนหนึ่งเอาท่อนอะไรดี
ชมพี่โมชมพี่โมสมมุติว่าพี่โมเป็นพระเอกของเรื่องชมเลย
<laughs> อ๋องั้นเอาบท โศกแล้วกันเนาะ
ได้ครับบทส่ง
เอา
บอก
นี่ชมแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ชมพี่โมด้วยบทโตโอเคเลยค่ะ
<laughs> คือแบบว่ามันร้องแบบสดๆไม่ได้ไงเราไม่ได้
อา
อืม
แบบอะไรเก่งขนาด
อ
อ๋อ
นั้น
าสักนิดหนึ่ง
นะฮะ
โอเค เอาบทงั้นเอาบทนี้แล้วกันเนาะ ฟังพาทีมีเพียงเศร้า ประน้ำตืมให้ซึมเศร้า คำว่าเลือดบักซาดสัว เพิ่นท้องคำเฮาตากลัวลูกงวยงองบ่ปวงแจงให้เหี่ยมห่อหือพอพัง
โอ้โฮ
อุ้ยสุดยอดแล้วต้องทำเสียงร้องไห้เสียง
ลูกคอแบบ 18
แต่
กระเซา
ชั้น
คือจริงๆต้องทำแบบเสียงร้องไห้ด้วยนะ
เออหน้าก็ต้องร้องไห้เสียง
หน้าก็ต้องร้องไห้
อารมณ์
ร้องไห้
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีด้วย
ต้องร้องจริงไหมเวลาเขาร้องไห้
ใช่ ต้องร้องจริงครับ
โอ้โฮแล้วทำไงอะบิ้วอารมณ์สุดพลัง
มันคือด้วยการเป็นนักแสดงคือเราก็คือโอเคผมได้เรียนการแสดงมาอยู่นิดนึง
เออ ครับ
เออนิด
ก็จริงๆการแสดงต้องมีอยู่3อย่าง
ครับ
สมาธิจินตนาการแล้วก็ความเชื่อ
อืม อืม
อืม
คือเราต้องจินตนาการว่าเราเป็นคนนั้นจริงๆฉากนั้นเราต้องจินตนาการให้ได้ว่ามันอยู่ในอารมณ์ไหน
ครับ ครับ
เราก็ต้องเชื่อว่าเรา
เป็นคนนั้น
เป็นคนนั้นจริงๆ
อืม
อืม
ใช่ครับรับบทนั้นแล้วเป็นคนนั้นจริงๆแล้วก็มีสมาธิก็คือเรื่องของการจำกลอนลำ
ครับ
อืม
จำเนื้อร้องอะไรอย่างเงี้ยให้ได้
นี่ฮะเทคนิคนะครับ
สุดยอดมากๆค่ะ
นี่น้องโดมนะครับก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับของคนที่ไล่ตามความฝันจนกระทั่งเจอนะครับแม้ว่าระหว่างทางได้ทำอะไรมามากมายแต่เขาก็ไม่เคยละทิ้งความฝันยังคงตามพยายามตามความฝันอย่างต่อเนื่องวันนี้ขอขอบพระคุณน้องโดมศราวุธมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่
ครับ
ตัวอย่างดีๆนะ
ขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่
ฮะโอ้โห
ขอบคุณครับ
ะ เป็นปลื้มมากๆที่วันนี้โดมให้เกียรติมาที่ข่าวข้นรับอรุณนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งส่วนตอนนี้เราพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามเตือนภัยระวังภัยกันค่ะ
อา ใช่ครับ